สวัสดีครับ ผมชื่อนายปณวิทย์ คูศรี ชื่อเล่นชื่อปัน จากโรงเรียนระยองวิทยาคม สายการเรียนวิทย์คณิตครับ เหตุผลที่ผมเลือกเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ก็เพราะว่าผมได้ยินมาว่ามหาวิทยาลัยนี้เด่นในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทำให้ผมมีความสนใจในการเข้าเรียนต่อที่นี่ครับ ในส่วนของคณะนั้น เพราะว่าผมได้เรียนห้องเรียนพิเศษสายการเรียนวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ตอน ม.ต้น ทำให้ผมมีความรู้พื้นฐานและมีความสนใจในด้านนี้ครับ ในส่วนของผลงาน ก็จะมีการทำโมเดลบ้านอัจฉริยะ ที่สามารถควบคุมระบบภายในได้ด้วย IoT ผ่านทางแอป Blynk ในโทรศัพท์ ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันครับ ส่วนอีกงานก็จะเป็นโครงงานหุ่นยนต์ตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นจากระยะไกล ทำให้ประหยัดเวลาในการตรวจสอบสภาพพื้นที่ว่าเหมาะแก่การเติบโตของพืชหรือไม่ครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมย่อยที่ผมเคยทำ ก็จะมีการออกแบบเว็บให้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายบุคคล โดยใช้ Google Sites และการออกแบบเว็บข้อมูลส่วนตัวของผมโดยใช้ wix.com ครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการเข้าค่าย ก็จะมีการเข้าค่ายอบรมเกี่ยวกับ Siracor ที่เป็นแพลตฟอร์ม AI ในการนำไปใช้ในการแยกสิ่งของโดยใช้ Deep Learning ซึ่งในค่ายก็จะมีการให้แยกรสชาติของขนมซันสุครับ ต่อไปก็จะเป็นเวิร์กช็อปสร้างหุ่นยนต์ โดยใช้ Lego Education และใช้ Block Code ในการสั่งงานครับ สุดท้ายก็จะเป็นค่ายอบรมหลักการออกแบบ UX UI เบื้องต้น เช่น การใช้ wireframe ในการสร้างโครงร่างของหน้าจอแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ การสร้างบรรยากาศและอารมณ์โดยใช้สีเป็นต้นครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ